สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนมาทำ KYC กันนะครับ จะมาไขข้อสงสัยนะ มีเพื่อนๆถามมาว่าการ KYC เนี่ยเราจะต้องใส่คศหรือพศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เรากดไปตรงเมนูนี้เลยนะ ตัว KYC นะครับ กดเข้าไปนะ เดี๋ยวมันจะเด้งนะครับ เด้งไปที่หน้าตัวของแอป Pi Browser นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคย KYC นะ มันจะล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบให้ทุกคนเนี่ยเข้ามา KYC เลยนะครับ อ่าก็รอสักครู่นะ เดี๋ยวรอให้มัน ล็อกอินก่อนนะครับกำลังล็อกอินนะ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนการทำเนี่ยเราก็ดูไปพร้อมกันเลยนะ ก็ คลิปนี้แอดจะทำไม่ยาวนะครับ จะทำให้ดู เฉพาะเจาะจงในช่วง ขั้นตอนแรกนะครับนะกระบวนการ KYC เนาะ ช่องแรกนะครับให้เราเลือกเป็นไทยนะ ให้เราเลือกเป็นไทยนะเขาก็เลือกเลือกเป็นไทยให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือ ตัววันเกิดนะก็ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะว่าใส่เป็นคศหรือหรือพศนะครับให้เราใส่เป็นคศคศเกิดของเรานะครับ อย่างอย่างเช่นนะเราเกิด เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างเช่น เราเกิดนะครับ ปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ ก็ให้เราเลือก ปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ เดือนนะครับ อย่างเช่นเราเกิดเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ให้เราเลือกเดือนสิงหาคมนะครับ ทีนี้ วันที่นะครับวันที่เราเกิดวันที่อะไร อย่างเช่นเราเกิดวันที่สิบนะครับ ก็ให้เรา กดนะครับ มันก็จะได้ ปีเกิดนะครับ เดือนเกิดแล้วก็วันเกิดของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับช่องนี้นะครับให้เราเลือกเป็น ประเทศไทยนะ เป็นประเทศไทยนะ ก็ให้เรา เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาประเทศของเรานะครับ ใครที่อยู่ประเทศไหนก็ต้องก็ต้องเลือกเป็นประเทศ ถิ่นฐานที่เราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขอเลื่อนดูก่อนนะ ประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ แถวแถวล่างๆนะครับล่างๆสุดเลยเนี่ย ตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะ ส่วนตรงบริเวณสามช่องนี้นะครับให้เราติ๊กนะ ติ๊กนะครับ แล้วก็เห็นด้วยนะครับ กดคำว่าเห็นด้วยนะ แล้วก็ติ๊กช่องที่สองนะครับ ช่องที่สามก็ติ๊กด้วยนะ แล้วก็กดคำว่าเห็นด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมอย่าลืมตรงประเภทบัตรด้วยนะ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นประเภทของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อ่า เราจะ KYC ผ่าน อะไรนะครับ เราจะ KYC ผ่านตัวของ บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ก็คือมันมันง่ายนะครับให้เราใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็พอเราได้ได้ได้ประเภทนะครับ ได้ตัวของประเภทบัตรนะครับ ก็มันก็จะบอกนะครับว่ามาเริ่มกันเลย ก็ให้เรากดมาเริ่มกันเลย แล้วก็ทำขั้นตอน ต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็คือ ให้ทำตอนกลางวันนะครับ อย่าทำตอนกลางคืนที่มันมีแสงนะ เพราะว่าเวลาเราสแกนใบหน้ามันจะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเขาจะถึงตัวขั้นตอนนะครับ ให้เราสแกนใบหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะว่าการ kyc เนี่ยเราใส่เป็นพศหรือคศนะครับ สรุปก็คือใส่เป็นคศเกิดของเรานะ อย่างเช่นเราเกิด ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เราก็ใส่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ แล้วก็เดือนนะครับ เดือนของเรานะครับ เดือนแปดนะครับ เราก็ใส่ศูนย์แปดนะครับ วันที่นะครับ อย่างเช่นเราเกิดวันที่สิบ เราใส่ วันที่สิบนะครับ อ่า ก็ ปีเดือนวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ